สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพลอยและ JobsLis เพื่อนคนหางานกันอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกันแบบนี้แสดงว่าวันนี้ต้องมีตำแหน่งงานมาอัปเดตให้ฟังแน่นอนค่ะ เป็นช่วงเวลาดีๆสำหรับคนที่กำลังหางานอยู่ในตอนนี้นะคะ โดยวันนี้จะมาแนะนำตำแหน่งที่กำลังเปิดรับสมัครของบริษัท แบงคอกจีโนมิกส์อินโนเวชั่น จำกัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสวัสดิการกันบ้างนะคะ มีพักร้อน มีประกันกลุ่ม มีประกันสังคม มีกิจกรรมสัมมนาประจำปี มีตรวจสุขภาพประจำปี มีโบนัส แต่ขึ้นกับผลประกอบการนะคะ และมีปรับเงินเดือนให้ค่ะ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครคือ Sale representative อัตราเงินเดือนตามข้อตกลงนะคะ เปิดรับ 1 อัตรา สถานที่ปฏิบัติงานอยู่ที่พระโขนงและคลองเตย รายละเอียดงานทำเกี่ยวกับด้านนำเสนอบริการทางการแพทย์แก่แพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ และวางแผนช่องทางการขาย การบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้า การทำรายงานเพื่อเสนอ ประสานงานเรื่องออเดอร์ เอกสารการขาย และดำเนินการขายเพื่อทำยอดขายให้ถึงเป้า สำรวจการขายและตลาดสินค้าเพื่อแสวงหาโอกาสในการเพิ่มช่องทางการขายและเพิ่มยอดขายค่ะ วางแผนติดตามสำรวจสรุปรายงานผลปฏิบัติงานของตนเอง รวมถึงงานที่รับมอบหมายอื่นๆนะคะ คุณสมบัติประจำตำแหน่งที่ต้องมี เป็นเพศชายหรือหญิงก็ได้ อายุไม่เกิน 30 ปี จบการศึกษาวิทยาศาสตร์บัณฑิต เทคนิคการแพทย์ มีความสามารถทางด้านการนำเสนองาน สามารถใช้เทคโนโลยีช่วยในการนำเสนอได้ หรือทำสื่อประชาสัมพันธ์ได้อย่างคล่องแคล่ว และต้องสามารถเดินทางทำงานต่างจังหวัดได้ด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยคือต้องมีใจรักงานบริการพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ค่ะ
Wow.
โดยรายละเอียดเพิ่มเติมตำแหน่งนี้ สามารถพิมพ์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือสามารถ search มาที่ www.jobslis.com ค่ะ ใครที่สนใจสมัครงานตำแหน่งนี้ สามารถกดคลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือถ้ากำลังหางานตำแหน่งอื่นๆ ก็สามารถเข้าไปดูอัปเดตประกาศทุกวันได้ที่ช่องทาง Facebook และเว็บไซต์ของ JobsLis ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโอกาสให้ทุกคนที่สนใจสมัครงานได้มีงานทำกันนะคะ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามเวลามีตำแหน่งงานใหม่ๆเข้ามานะคะ